คนขับตะลุมบอนในเท็กซัส ความเดือดดาลบนถนนที่ระงับไม่ได้
Oh.
โอเค นี่คือตัวอย่างวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าคุณจะสามารถทำให้เหตุการณ์โต้แย้งบนถนนที่แย่อยู่แล้วเลวร้ายลงไปอีกได้อย่างไร ข้อ หนึ่ง ใช้คำหยาบคายแบบที่ฟังแล้วหูระเบิดตุ้ม ข้อ สอง ทุกคนควรจะลงจากรถด้วยท่าทีโกรธเกรี้ยว พร้อมที่จะลงหมัด ข้อ สาม ตะโกนด่าให้มันดังขึ้นไปเรื่อยๆ แสดงให้เห็นชัดๆว่าฉันน่ะบันดาลโทสะแล้วนะจ๊ะ
There's a road rage, see?
เดวิดดาวกลายเป็นดาราชื่อกระฉ่อนหลังลูกสาวนักข่าวจำเป็นถ่ายวิดีโอของเหตุการณ์ความโมโหโกรธเกรี้ยวที่ปะทุขึ้นบนถนนจนคุณพ่อเอาไปโพสต์ออนไลน์ได้
Trying to get over. Trying to get over.
โอ้เดี๋ยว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 เรามาถึงข้อสี่ละค่ะปาของใส่กันเพื่อเพิ่มความ classy ข้อ ห้า ถีบเตะหรืออะไรก็ได้กับรถอีกคันหนึ่งด้วยบาทาของคุณ
We have to stop because if we go, people might get accident. Get the license plate, both cars.
No, I can't see the license plate.
You see the truck?
ในวิดีโอฉบับนี้พลเมืองสี่รายกำลังทะเลาะตบตีกันไปมาก่อนที่คนขับรถกระบะจะโมโหได้ที่จนต้องถอยหลังชนรถเก๋งสีขาวอย่างเต็มแรงก่อนจะรีบเร่งรถหนีไป คนขับรถสีขาวรีบตามไปติดๆแต่ว่าท่าทางจะตามไม่เจอนะเพราะว่า เก้า ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุคนขับรถสีขาวก็ได้ยื่นฟ้องกับกรมตำรวจแต่จนกระทั่งตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถระบุตัวคนขับรถกระบะได้ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์อย่างนี้เข้ากับตัว คุณจะมีวิธีรับมืออย่างไรคะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ